เช้าวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจวัตร ในภาคเช้า ยังคงปฏิบัติกันอยู่ ทั้งการเดินจงกรม ทั้งการนั่งสมาธิ การทำทั้งหมดนี้ มีวัตถุประสงค์ ในผลที่จะเกิดขึ้น กับผู้ปฏิบัติผู้กระทำเอง สิ่งที่เห็นง่ายๆ ในการเดินจงกรม คือสร้าง ความสดชื่น ความแข็งแรง กระปรี้กระเปร่า ต่อร่างกาย ฉะนั้นการเดินจงกรมนี้ จะถือว่าเป็นการ บริหารร่างกาย ให้สุขภาพร่างกายมีความแข็งแรง ร่างกายได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรานั่งสมาธิ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ด้วยจิต จดจ่อ ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าอย่าง เต็มปอด หายใจออกอย่างเต็มปอด เป็นการนำอากาศที่ดี เข้าสู่ร่างกาย นำอากาศที่เสียออกจากร่างกาย ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้ก็ช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราดี และที่สำคัญ เป็นการฝึกจิตใจ ให้สงบ ให้แข็งแรง แข็งแรงทางด้านจิตใจ จิตใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไม่ส่งจิตไปคิดในเรื่องต่างๆ ทั้งอดีต ทั้งอนาคต แต่มีสติอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก แม้นบางขณะ จิตเราจะคิดในอดีตก็ตาม คิดในอนาคตก็ตาม ก็พยายามดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตจริงๆของเราคือปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอน ว่าเราจะเดินไปถึงอนาคตนั้นหรือไม่ ชีวิตจริงคือปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อดีตก็จะดี อนาคตที่จะถึงก็ดี เพราะการทำเหตุคือปัจจุบันให้ดี หากจะคิดถึงอดีตที่ผ่านไปหรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราก็คิดอย่างมีสติ ไม่คิดอย่างเลื่อนลอยหรือไร้จุดหมาย คิดอย่างมีสติเช่นระลึกนึกถึงอนาคต ได้แก่การวางแผน ขั้นตอนว่าเราจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม อนาคตอันใกล้ เช่นวันนี้ เรามีแผนว่าเราจะทำอะไรในภาคเช้า ภาคบ่าย ภาคค่ำ อันนี้คิดแบบหยาบๆ อนาคตที่ไกลออกไปหน่อย สัปดาห์นี้เราจะทำอะไร เดือนหน้าเราจะทำอะไร ปีหน้าเราจะทำอะไร ก็สามารถวางแผนไว้ได้ กำหนดจุดหมาย ระลึกถึงอดีตที่ผ่านมา ก็สามารถที่จะประเมินว่า สิ่งใดเป็นความผิดพลาด สิ่งใดเป็นความสมหวัง มีสาเหตุทั้งผิดพลาดทั้งสมหวัง เพราะอะไร ระลึกนึกถึง เพื่อเป็นบทเรียน ให้กับอนาคตนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคิดอย่างมีสติมีเหตุมีผล มิฉะนั้นแล้ว จะกลายเป็นความฟุ้งซ่าน หรือความเลื่อนลอย อันนั้นก็สามารถระลึกนึกถึงได้ แต่ต้องมีสติควบคุม มีเหตุมีผลในการระลึกนึกถึง ถ้าระลึกนึกถึง อดีตที่ผ่านมา เกิดความเศร้าใจ เกิดความยึดติด เกิดความทุกข์ หรือแม้แต่ความสุข อันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ เราระลึกนึกถึงเพื่อเป็นบทเรียน บทสอนใจ เพื่อเป็นการประเมินและวางแผน ในอนาคต อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของสติของความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันหาความแน่นอนไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำปัจจุบัน ทำปัจจุบัน ปัจจุบันอันใกล้ ปัจจุบันณขณะนี้ วินาทีนี้นาทีนี้ ชั่วโมงนี้ ให้ดีที่สุดก็คือการฝึกสติ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก รู้การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกาย รู้การยืนการเดินการนั่งการนอน การขบฉัน การขับถ่าย การดื่มกิน การพูดคิด มีสติรู้กำกับให้มากที่สุด ในเสขิยวัตรพูดให้ท่านทั้งหลายฟังหลายครั้ง เป็นกิจที่ทำ ท่านก็ให้มีสติรู้ เช่นรู้การบริโภค การเคี้ยวอาหาร อันนี้ท่านสอนเอาไว้ การใช้ภาชนะ การเคี้ยวอาหาร เคี้ยวไม่มีเสียงดัง ให้ปรากฏออกมา ภาชนะ ไม่มีเสียง ในเสขีวัตร ท่านใช้คำว่าไม่ขูดบาตร เราไม่ใช้บาตรเราใช้จานก็จานช้อนจานก็ต้องไม่มีเสียง นะ อันนี้เป็นการสอนเรื่องสติ ในวินัย อื่นก็มี แม้กระทั่งการขับถ่าย สมัยก่อน ไม่ได้ใช้ระบบประปา เหมือนปัจจุบัน การชำระล้าง ก็ต้องมีภาชนะตักน้ำ ก็ไม่เหลือน้ำค้างไว้ที่ภาชนะ ต้องคว่ำให้เรียบร้อย การ ขับถ่ายการเบ่ง ก็ไม่ให้เบ่งแรง ท่านสอนไว้ขนาดนั้น ก็คือสอนเรื่องสตินั่นเอง ถ้า เผลอหรือขาดสติ ก็อาจจะมีปัญหากับการใช้ชีวิต อันนี้เป็นลักษณะการสอน ใน พระวินัย ลักษณะการสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือสอนเรื่องสติ ฉะนั้นการสอนมีหลาย ลักษณะหลายวิธีการ แต่สรุปแล้ว ก็ให้เรามีสติในทุกๆอิริยาบถ ทุกๆระยะลมหายใจเข้าออกทีเดียว เผลอไปพลาดไป ระลึกนึกขึ้นได้ เริ่มต้นปฏิบัติใหม่ทันทีทันใด เผลอไประลึกนึกขึ้นได้ เริ่มปฏิบัติใหม่ทันทีทันใด ฝึกอยู่บ่อยๆ ฝึกอยู่ประจำ มันก็จะเกิดประโยชน์ ในสมัยโบราณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนลูกสอนหลาน เดิน อย่าลงส้นเท้า เดิน ให้เบาๆ อย่าให้เกิดเสียง สมัยก่อนบ้านก็จะเป็นพื้นกระดาน อย่าให้เดินลงส้น อย่าเดินให้เกิดเสียง อันนี้ก็คือการฝึกสติ การอยู่การกิน ตักข้าวเข้าปากให้พอดี ไม่ใช้คำโตเกินไป เนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกสติ แต่เราไม่รู้ไม่ทราบ แต่เป็นการสอนของผู้ใหญ่ เรียนหนังสือจะให้เก่ง เอาใจไปจดจ่ออยู่ที่อาจารย์ผู้สอน ครูผู้สอน ครูจะเคลื่อนไหว ครูจะพูดอะไร เอาตาดูหูฟัง อันนี้คือการฝึกสติ ฟังแล้วเกรงว่าจะจำไม่ได้ หลงลืม ก็จดบันทึก จดบันทึกเอาไว้ ถ้าหากให้เรียนเก่ง เรารู้ว่าตารางเรียนเรามีอะไร เราอ่านล่วงหน้าไป ขณะที่ครูอาจารย์สอน เราจิตจดจ่อ สอนเสร็จแล้ว เราทบทวน ในตำรับตำรานั้น หรือที่เราจดบันทึกนั้นไว้ เพียงเท่านี้ การศึกษาก็จะประสบความสำเร็จ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือการฝึกสตินั่นเอง เพราะฉะนั้นสตินี้จึงมีความสำคัญ เป็นสมบัติที่สำคัญที่เราจะต้องรักษาประคับประคองดูแลอยู่ตลอดเวลา จึงขอฝากเป็นข้อคิดพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบต่อไป